ขอบเขตหน้าที่พี่ที่ดูแลในนี้คือพี่ต้องทำอะไรบ้างครับ
โดยหลักๆอะค่ะศูนย์พักพิงของกรุงเทพมหานครนะคะเราจะมี2ที่คือที่นี่ที่กรุงเทพที่ประเวศนะคะตรงนี้จะเป็น
ครับ ครับ
station แรกในการรับน้องหมาที่เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเข้ามาน้องหมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมี process ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำหมันมันจะอยู่ที่สาเหตุของการนำเข้ามา ว่าการนำเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าทางคุณน้องหมอเนเนี่ยนะคะเห็นว่าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะคะเรามีหมาแมวเยอะมากในความเป็นจริงอะค่ะเราไม่สามารถเอาทุกตัวมาดูแลได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่ต้องมีการคัดเลือกบางส่วนที่ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่สาธารณะได้เนี่ยเอาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะคะเรื่องของกัดทำร้ายคนหรือว่าพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงแบบนี้ค่ะเอาเข้ามาตรงนี้จะเป็น station แรกที่รับน้องหมากลุ่มนั้น
อืม
น้องแมวกลุ่มนั้นเข้ามาหลังจากนั้นเราจะผ่าน process ของการกักโรคสังเกตอาการทำหมันฉีดวัคซีนนะคะปรับพฤติกรรมหาผู้อุปการะบางส่วนที่สามารถหาผู้อุปการะได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้บ้านใหม่ไปถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ไม่ได้รับการอุปการะค่ะแบบนี้ก็จะต้องส่งไปดูแลต่อยาวๆที่ศูนย์พักพิงของกรุงเทพมหานครอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
อ๋อก็คือจากนี่เสร็จไปอุทัยนู่นเลย
ใช่ค่ะอันนั้นคือเราจะเลี้ยงต่อจนตลอดอายุขัยเลยเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ต่างกันระยะเวลาในการอยู่ก็ต่างกัน
ครับ